หลายปีผ่านไป เรานั้นแหละ ไม่รู้เหตุการณ์ที่ผ่านมามันคืออะไร ไม่เป็นไร วันนี้รู้สึกว่าเหนื่อยกายเหลือเกิน
ขอเดชะ บัดนี้กองโจรล้อมวังหลวงไว้หมดแล้ว พระองค์ท่าน เป็นเจ้าไร้สมรรถภาพแล้ว ลงจากบัลลังก์ซะให้โจรอย่างหม่อมฉันนั่งบัลลังก์แทน
อ๋อ อยากจะเป็นเจ้าเหรอไอ้โจร
ถูกต้อง
ไอ้โจรอย่างแกเนี่ย ปีหน้าก็ตายแล้ว มึงจะอยากได้แต่ทำไมบัลลังก์เนี้ย
โอ้อยู่มาตั้ง7-8 ปียังไม่ตายเลยปีเดียวจะตายได้ไงบัดซบ ลงมาซะกูจะเป็นเจ้าแทน
ต้องการอยากจะเป็นเจ้า
ถูกต้อง
มึงก็ชีวิตของมึงมาแลกสิวะ
ก็ยัง พวกเราล้อมหมดอย่าไปให้รอดแม้แต่คนเดียว
ช่วยด้วย โอ้โห ช่วยด้วย
จะไปอยู่ที่ไหนวะเนี่ย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย
โอ้โห
กลับไปไม่ได้จับตาย
จะหนีไปไหน
ในเวลาเดียวที่สมพรรับตาเอาไว้
ไอ้พอที่ว่า
แปลกใจเหลือเกิน
ฮะ
ไม่ต้องตามมันไป
รูปร่างเหมือนพ่อกู
นี่ฉันถามจริงนะไปมีเรื่องมีราวอะไรกับไอ้ชายคนนั้น
ใช่
ดูสินะรูปร่างกระโดดแสดงว่าไปกวนเข้ามาใช่ไหมเอาคุยขนาดนี้เราขึ้นไปทำไมเฮ้ยเฮ้ย
ยังไง
เฮ้ยเฮ้ยขึ้นยาวเหลือเกิน นี่ ลงข้างล่าง มันสูง
นี่
อะไร
เจ้าหนุ่ม เจ้าไม่รู้อย่างไร
ออกยัง
ยัง ถ่ายไปแล้วแต่ยังไม่ออก
สุดยอด
แล้วมานั่งข้างบนแหม ช่วยก็ช่วยไว้ ทำไม
ไม่รู้จักเราหรืออย่างไร
รู้จัก
เราเนี่ยองค์กษัตริย์ เทพนิมิต พรหมนิมิตพรหมนิมิต นั่งนานลืมชื่อแล้วกูเนี่ย
ไปไหน
ยังไง โอ้โห
ทรงไม่โปรดไม่เกล้าพระเจ้าค่ะ
นอบน้อมชนะ
เรากระหม่อมหารู้ไหม ว่าเป็นพระองค์ท่านโถ ใครๆก็รู้ราศีพระองค์ท่านเป็นถึงกษัตริย์โถ ไอพี่ยุทธไม่น่าสอนใช้เป็นแบบนั้นเลย
นี่เจ้าหนุ่ม
ถวายสังฆทานเพี่ค่ะ
บังคม
เจริญสุข
ไม่รู้
ฉันอยากจะรู้พวกเจ้าเนี่ยมีฝีไม้ลายมือ
พระเจ้าค่ะ
มีงานทำหรือยัง
ไม่มีพระเจ้าค่ะ
ถ้าไม่มีงานทำฟังข้าให้ดีตามเราเข้าไปยังเมืองหลวง อยากจะได้อะไรเราจะประทานให้3 อย่างและจะมอบตำแหน่งให้
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ
เฮ้ยเจ้าใจดี
ตามมา
เฮ้ย เป็นทางที่ดี ไม่มีงานทำไม่มีที่อยู่ได้เป็นทหารแน่
เออวังหลวงเพื่อจะดี เผื่อพ่อมึงจะรักเขาจะได้ภูมิใจ
ขอยกการพิจารณาบ้านประหารเล็ก
ไม่หมด
ทรงไปซุกซนที่ไหนมาพระเจ้าค่ะ
ไม่ได้ไปสนที่ไหน เราเกือบตายแล้วเจ้าไปอยู่ไหนมาเนี่ยฮะ เป็นทหารเนี่ยวันๆไม่ทำงานเลย น้องหญิงของพี่ เป็นยังไงล่ะไปไหนมาฮะ
8 โมงตรงเวลาเป๊ะ ขวายบังคมพระเจ้าค่ะ
พระองค์ท่าน ไอ้รูปหล่อนี่ใครพระเจ้าค่ะ
ฮะ
ไอ้รูปหล่อนี่ใครพระเจ้าค่ะ
เขาช่วยชีวิตฉันเอาไว้เจ้าสมพร
โอ้ชื่อสมพรและไอ้รูปเหรียญสองตัวนั่นน่ะ
ไม่รู้มันเหมือนกันไม่รู้จัก
คนเหรอนะ
พระองค์ท่าน8 โมงตรงเวลาพระเจ้าค่ะ
8 โมงตรงเวลา
พระเจ้าค่ะ
เจ้ามาขึ้นเฝ้าเรา เรามีตำแหน่งให้กับเจ้า
สิ่งใดพระเจ้าค่ะ
เราจะขอมอบตำแหน่งให้เจ้าเป็นถึงแม่ทัพ
อยู่ตั้งนานไม่เคยประทานยศให้เลย
ขอเดชะมียศไหมพะยะค่ะ
ส่วนเจ้า
เจ้าค่ะ
มังกระโจเพียว
กระโจกเพียวนี่กระเจียวโหด
อย่างมึงไม่มีให้โผล่แล้วมันหดเข้าพุงไปหมดแล้ว
นั่นทำกูเป็นเต่าไปด้วย
เสด็จพี่เพคะ
ขอพระไทยพระยะค่ะ
ตอนนี้เสด็จพี่กำลังรับสมัครทหารใหม่เหรอเพคะ
พี่น่ะ
ทำไมหม่อมฉันไม่รู้เรื่องเลย
ถูกคนรอบทำร้ายแล้วเจ้าหนุ่มคนนี้เป็นคนช่วยเอาไว้
จริงเหรอเพคะ
พี่น่ะก็จะแนะนำให้เจ้ารู้จักอยู่เหมือนกัน
ดีเหมือนกันเพคะ
เจ้าสมพร
พระเจ้าค่ะ
การเป็นทหารภายในเมืองหลวงก็ต้องรู้จักบุคคลสำคัญ
พระเจ้าค่ะ
นี่ น้องสาวของเรารู้จักเอาไว้ซะ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ทางเบื้องขวา
เจริญสุขเถอะจ้ะ
เอา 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 เอา
อะไรของแกเนี่ยนู่นก็อ้าวนี่ก็อ้าว หันไม่ทันเลย
เปล่า เปล่าเพคะพอดีว่าหม่อมฉันตกใจนะเพคะ
ยังไงไปนะ
รู้จักกันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เคยรู้จักไม่เคยเจอกันไม่เคยโดนหอมแก้มด้วยเพคะ
ไม่รู้จักไม่เคยเห็นไม่เคยแต่งตัวไม่เคยที่จะไปช่วยเหลือตอนที่เขาโดนปั้ม
โอ้โห โอ้โห อ่ะฮะ
เราจูบปุ๊บแล้วหายแล้วไม่รู้จักกันไม่เคยพระเจ้าค่ะ
อะไรนะเขาจะรู้ตอนมึงพูดเนี่ย
แหม ลิ้นเนี่ยรัวเหมือนไม่มีพิรุธเลยนะ
พระเจ้าค่ะ
อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้ว เราเนี่ย บอกไว้แล้ว ว่าจะมอบให้สามอย่างอยากจะได้อะไรขอเรามาเลยเราจะให้
เป็นความจริงนะพระเจ้าค่ะ
เป็นความจริง
ข้อที่หนึ่ง
ขอเลยข้อที่หนึ่ง
ดูดีๆนะในเมืองของเราเนี่ยของสวยๆงามๆมันมีเยอะอยากจะได้อะไรก็ขอเราเราจะให้
ข้อที่หนึ่ง
ขอเลยให้ครูบาต้มข้าวต้มที
ให้ครูบาต้มข้าวต้มทีไอ
เฮ้ย ขนมจีนนะมึงกินให้หมดเถอะกูไม่เห็นมึงกินเลยกูเห็นตักใส่ถุงอย่างเดียว
เอากูมาไกลอะ
ข้อที่หนึ่ง เกล้ากระหม่อมอยากให้พระองค์ท่าน ปลดปล่อยนักโทษตั้งแต่แดนหนึ่งถึงแดนเก้าให้เป็นอิสระพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมึงขออย่างนั้นได้ยังไง
ไอ้คนนี้
พ่อกูก็ออกมาขายม้าเสีย
กูสงสารเขา
พ่อมึงไม่ได้ขายเนื้อ พ่อมึงขายม้าไอ้ห่า
พระเจ้าค่ะ
กูก็บอกว่าขาย
ข้อที่สองนี่ขอได้เลยไหมพระเจ้าค่ะ
เจ้าไม่ดี
ส่วนข้อที่สอง
เดี๋ยว
อะไร
กูก็บอกขายม้าเจ้ามาขายเนื้อ กูบอกแล้วอย่ามาถึงงานไว
เฮ้ย ไอเดียวคนหา
กูมาถึงตั้งแต่บ่ายหนึ่งนะ
ไอ้เหี้ยหูไม่ดีหากันทั้งวัด
ส่วนข้อที่สองเกล้ากระหม่อมจะขอดูดเนื้อ
เฮ้ยไม่ใช่
ข้อที่สองเกล้ากระหม่อมจะข
เอาต้มไปอุ่นเลย
ของสวยๆงามๆในเมืองมีเยอะขอเลยเรามีเยอะ
อพระองค์ท่าน ราอุปสมบททดแทนคุณพระคุณพ่อและพระคุณแม่พระเจ้าค่ะ
เฮ้ย ไอ้ห่านี่ ให้ขอของสวยๆงามๆมาขออะไรขอบวชฮะคนเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องบวชก่อนเบียดก่อนก็ได้
เหรอ ข้อที่สาม กระหม่อมจะขอ
ขออะไร
ขอโค้กแก้วหนึ่งกูร้อนที่ไหน
องค์หญิงเป็นคู่แต่งงานพระเจ้าค่ะ
เสด็จพี่
ไอ้ชั่ว
ใจเย็นใจเย็น
พูดอย่างนี้ดิ
ไม่เคยรู้จักเลย ใครก็ไม่รู้
ไอ้ชิบหายพูดให้กูขายหน้าทั้งวัดเนี่ย มันเลว
กูพูดถูกพระองค์นะพูดผิด ผมฉันไม่เกี่ยว ผมฉันไม่รู้จักมันไปยัง
เฮ้ย
มึงจะว่ากูหูตึงหรือไง ฮะ
มึงมันเป็นไปแล้ว
กูเป็นเจ้ากูพูดไม่ผิด
ไม่ผิด ผมผิดเองจะเข้าหากันทั้งวัด
เสด็จพี่
ชั่วจริง
ไม่รู้จักพะยะค่ะ
ลุงครับยุทธจ๋า ชอบไหม
ใครเอ้า ชอบเสีย
ลุงครับ
เอ้า ไอ้ห่า
อะไรของมึงเนี่ยมึงส่งอะไรมามึงเนี่ย
กูเพิ่งเห็น
เหรอ
ลุง
พี่
คือหนูอ่ะเป็นหลานลุงใช่ไหมล่ะ
ไม่รู้จักมึงมึงใครกูก็ไม่รู้ เจอกันข้างทางเลยรับขึ้นรถมาเล่นลิเก
ไอ้เงาหัวหาย
พี่เบสจ๋า น้องชายไง เอ้าน้องไง
ทำไม
พี่หลงท่าน
เห็นเราใจดีหน่อย
เก้ากระหม่อมขอประทานอภัยพระเจ้าค่ะ
ทำเป็นมาขอนู่นขอนี่ รู้หรือเปล่าน้องสาวของเราเนี่ย เรารักปานดวงใจแต่เจ้ามาขอแบบนี้
ก็หม่อมพุทธขอประทานอภัยพระเจ้าค่ะ
ในเมื่อขอ ข้าก็ยกให้เอาไปเลย
เสด็จพี่
แหม
ไอ้หลานลุง
ไอ้มันขอไม่เท่ไรหรอกไอ้เราเนี่ยนั่งตาเยิ้มเชียว
หม่อมฉันยังไม่ได้ตอบตกลงเลยเพคะ
ลุงนี่ชอบความสามารถผม
อย่าคิดว่าพี่ไม่รู้นะ
คนอย่างกูเนี่ย
เหรอ
มาคนเดียว
ลุง
แล้วกูไม่รู้จัก
เฮ้ยมันขับรถมากูไงที่เกาะกระบะมึงมา
กูมาคนเดียวอยาก
ไอ้หนู ลุงขอโทษ
ไม่รู้จัก กูไม่รู้จักไอ้เหี้ยดึกแล้วด้วยกลับดึกในวันนี้ พระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ เป็นความจริงนะพระเจ้าค่ะ
เป็นความจริง
พระไทยพระเจ้าค่ะ
แต่งเลยไหม แต่งเลยดิ
พระองค์ท่าน
เสด็จพี่
เราขมขอไปลาบวชก่อนเสร็จสับเรียบร้อย
โอเค
อภิเษกได้
เพราะฉะนั้นแล้วไอ้สมส่วน มึงไปปล่อยนักโทษ ตั้งแต่1 วัน ยันตลอดชีวิต
ขอเดชะพระองค์ท่าน
มึงไม่ต้องมองหน้า
กระหม่อมฉันขอ คนนี้เป็นคู่แต่งงานได้ไหม
มันเป็นผู้ชาย ไปปล่อยนักโทษซะ ส่วนเจ้าจะขออะไรอีกไหม
ไม่มีแล้วพระเจ้าค่ะ มีทางเดียวสิ่งเดียวคืออยากกลับไปบวชพระเจ้าค่ะ
เอ้าไม่เบียดก่อนหรือไง
บวชก่อนพระเจ้าค่ะ
บวชก่อนใช่ไหม
พระเจ้าค่ะ
บวชเสร็จปุ๊บต้องรีบมาแต่งกับน้องสาวเราเลยนะ
โอ้ รีบอยู่แล้วพระเจ้าค่ะดูตาหายด้วย
ไปเลยไปไปไป
พระเจ้าค่ะ
แหมมานั่งตายเยอะอยู่ได้ไปเลย
คะ เดี๋ยวเจอกันที่งานบวชนะจ๊ะ
ไปดูให้ดี
พระเจ้าค่ะ
เนื้อหรือม้าไป
ระวังร่วงจ้ะ
สุดยอดมาก มึงอะ ลุงเนี่ยภูมิใจในตัวหลานที่สุด
ไม่คุยไม่คุยไม่คุย ไม่คุยมาคนเดียวเว้นระยะห่างด้วย
เดี๋ยวค่อยตะล่อมตะล่อม
ไขประตูด้วย
ดอกไม้ย่อมเปลี่ยนสีวันพันปีย่อม